โอเค สวัสดีนะครับผมนะครับ วันนี้นะครับผมเองนะครับอยากจะมาพูดคุยนะครับว่า แบ่งปันนะครับสิ่งดีๆให้กับทุกๆท่านนะครับ และผลประโยชน์ของ ทุกๆท่านเองนะครับที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวกิฟฟารีนนะครับ คนใหม่นะครับที่สมัครเป็น member ของกิฟฟารีนนะครับ สิ่งที่เราต้องรู้นะครับ ที่เราต้องทำความเข้าใจว่าวันนี้นะครับสมัครกิฟฟารีนแล้วได้อะไรบ้างนะครับ มีหลายๆท่านที่สอบถามเข้ามานะครับว่าสมัครกิฟฟารีนแล้วได้อะไรบ้างนะครับ วันนี้นะครับผมเองนะครับจะนำพานะครับทุกๆท่านนะครับได้รู้ว่านะครับกิฟฟารีนมีอะไรบ้างนะครับที่ให้เรานะครับ ถ้าเราสมัครเป็นครอบครัวกิฟฟารีนแล้วนะครับ สิ่งที่เราจะได้รับนะครับมีอะไรบ้างนะครับ โอเคนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตผ่าน PowerPoint แล้วกันนะครับ นะครับ ผลประโยชน์นะครับจากบริษัทกิฟฟารีนนะครับได้อะไรบ้างนะครับ สิ่งที่เราต้องรู้และเข้าใจนะครับ นี่คือผลประโยชน์ของทุกๆท่านนะครับ ที่ทุกท่านจะได้รับนะครับอ่านะครับ สบายใจได้นะครับว่านะครับ วันนี้เราสมัครกิฟฟารีนแล้วเราไม่ได้บังคับนะครับ เรื่องของยอดธุรกิจนะครับ เรื่องของการรักษาผลประโยชน์นะครับ หรือชวนทุกๆท่านมาสต็อกสินค้าหรือมาขายสินค้านะครับ วันนี้นะครับเราเองนะครับสบายใจได้ว่าสมัครกิฟฟารีนนะครับ ครั้งเดียวนะครับตลอดชีพนะครับไม่ต่ออายุนะครับ และยังได้ผลประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องของส่วนลดนะครับ ประหยัดคุ้มค่านะครับ สบายกระเป๋านะครับ วันนี้เราเองไม่ต้องจ่ายแพงนะครับอ่านะฮะ สิ่งที่เราจะได้รับนั่นคือเรื่องของคะแนนนะครับ เงินนะครับส่วนหนึ่งที่เราจ่ายไปนะครับหนึ่งบาทต่อหนึ่งคะแนนหรือหนึ่ง พี วี นะครับที่เราจะได้รับนะครับ สินค้าส่วนใหญ่ของกิฟฟารีนนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะคะแนนเต็มนะครับ อาหารเสริมเครื่องสำอางนะครับ สินค้าในครัวเรือนนะครับ หรือสินค้าใช้ในส่วนตัวนะครับ จะคะแนนเต็มนะครับนะ นะครับ สิ่งแรกนะครับทางบริษัทจะให้นั่นคือเรื่องของเอ่อตำแหน่งนะครับที่ที่เราจะได้รับนี่คือให้เราศึกษานะครับว่าตำแหน่งมีอะไรบ้างเนาะผมจะไม่ได้ลงลึกนะครับในวันนี้นะครับ สิ่งแรกครับผมจะแนะนำหรือแบ่งปันให้ความรู้ว่า ทำ นะครับ ไม่ใช่ว่าทำนะฮะคือสมัครเป็น member กิฟฟารีนหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับตลอดชีพไม่ต้องต่ออายุนะครับแล้ววันนี้นะครับเราสามารถที่จะเลือกนะครับจะเป็นผู้บริโภคก็ได้นะครับจะเป็นนักธุรกิจก็ได้หรือการหารายได้เสริมก็ได้นะครับ เนาะนะครับสิ่งแรกที่เราจะต้องรับรู้นั่นคือผลประโยชน์ในเรื่องของตำแหน่งแรกนะครับ ใครก็แล้วแต่นะครับที่ใช้สินค้าของ Product ของกิฟฟารีนนะครับ ครบสะสมครบยอดธุรกิจ หนึ่งพันห้าร้อย พี วี หรือ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ เราจะได้ตำแหน่ง Bronze Star นะครับ จะได้โบนัสนะครับ คืนนั่นคือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากยอดเกิน หนึ่งพันห้าร้อย พี วี นะนะครับ และตำแหน่งที่สองนั่นคือ Silver Star นะครับ สะสมครบ เก้าพัน พี วี นะครับ โบนัสพิเศษนะครับ ที่เราจะได้รับนั่นคือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ และตำแหน่ง Gold Star นะครับ สี่หมื่นห้าพัน พี วี นะครับ เป็นยอดสะสมนะครับ จะได้รับโบนัสนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ โอเคนะฮะ สิ่งนี้เราต้องเข้าใจก่อนว่าทางบริษัทเขาจะมี กฎระเบียบนั่นคือข้อเงื่อนไขตรงนี้นะครับให้เรานะ นะครับ ไม่บังคับนะครับ ถ้าเราใช้สินค้าของ Product ของกิฟฟารีนไม่ถึงไม่เป็นไรนะครับ แต่เราก็ยังได้ผลประโยชน์นั่นคือส่วนลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าคุ้มค่าและประหยัดนะครับ อ่า นะฮะ โอเคนะครับ ถ้าเดือนถัดไปนะครับ ถ้าเราใช้สินค้าสะสมนะครับ ครบ หนึ่งพัน พี วี หรือ หนึ่งพัน บาทนะครับ ทางบริษัทนะครับ จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับโบนัสให้ สิบเปอร์เซ็นต์ ทันทีนะครับ และยังให้คุ้มครองประกันคุ้มครองอยู่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท นะครับ แต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ถ้าเราไม่ถึงล่ะนะครับ ใช้สินค้ากิฟฟารีนไม่ถึง ใช้แค่ ห้าร้อย พี วี หรือ ห้าร้อย บาทนะครับ ทางบริษัทกิฟฟารีนนะครับ จะมีประกันคุ้มครอง หนึ่งแสนสองหมื่น บาททันทีนะ โอเคนะครับ เป็นการคุ้มครองเดือนต่อเดือนนะครับ เดือนไหนไม่ถึงไม่เป็นไรนะครับ อ่านะครับ เดือนไหนซื้อกินซื้อใช้นะครับ ถึงครบเมื่อไหร่รับทันทีนะครับ ผลประโยชน์ตรงนี้เราจะแจ้งให้ทุกๆท่านทราบทุกๆเดือนอยู่แล้วนะครับ นะฮะ สิ่งแรกนะครับ เราได้เงินปันผลนะครับ จากยอดธุรกิจนะครับ สมมุติว่า หนึ่ง เดือนหรือ หนึ่ง ยอดจำหน่าย สมมุติว่าเดือนมกรา นะครับ หนึ่ง เดือน หนึ่งถึงสามสิบ นะครับ มกรานะครับ เราจะได้รับเงินปันผลนะครับ ในเรื่องราวเกี่ยวกับ อ่า cashback นะครับ ในเรื่องของเงินปันผลนะครับ ทุกๆวันที่ สิบเอ็ด นะครับ ของทุกๆเดือนนะครับ นะฮะ รอบที่สองนะครับ ถ้าเรามีการสั่งซื้อสินค้านะครับ เราจะได้รับปันผลวันที่ ยี่สิบสาม อีกรอบ นั่นคือรอบที่สองนะครับ อ่า นะฮะ ทำความ ทำความเข้าใจอย่างนี้ ตรงนี้ก่อนนะครับว่าเราสะสมครบเมื่อไหร่ หนึ่ง เดือน รับทันทีทุกวันที่ สิบเอ็ด ของทุกๆเดือนนะ นะครับ นะฮะ อ่า นี่คือเงินปันผลในเรื่องของโบนัสเนาะ โอเคนะฮะ รายละเอียดตรงนี้นะครับ สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ นะฮะ สิ่งแรกนะครับ เราจะมีใบสลิปคอมค่าคอมมิชชั่นหรือครับ Cashback นะครับ เงินปันผลนะครับกลับคืนหาเราทุกๆเดือนนะครับ โอเคนะฮะมันมันจะมีใบตรงนี้แจ้งให้เรานะครับ เราจะส่งให้กับคนที่ใช้สินค้าครบหรือเกินนะครับ ตามเงื่อนไขของบริษัทนะครับ เราจะส่งทาง ให้ทุกๆท่านทราบว่าท่านได้รับแล้วโอเคนะครับ นะฮะโอเคนะฮะเราเองนะครับเปลี่ยนรายจ่ายเป็นรายรับนะครับ จากที่เราใช้สินค้าห้างร้านค้าบิ๊กซี ร้านห้างนะครับ ร้านค้าต่างๆนะครับ เปลี่ยนกิจวัตรเป็นกิจการนะครับ เพียงแค่เราใช้สินค้า วันนี้ถ้าเราไม่ใช้สินค้ากิฟฟารีนเราก็ใช้แบรนด์อื่นอยู่แล้ว ยี่ห้ออื่นอยู่แล้วนะครับ วันนี้ความคุ้มค่าประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับมากมายนะครับ โอเคนะนะครับ ผลประโยชน์ที่เราจะได้รับคือเรื่องของประกันคุ้มครองนะครับเขาแถมให้ฟรีนะครับ ทางบริษัทแถมให้ฟรีๆนะครับ จากการที่เราใช้สินค้าของกิฟฟารีนนะครับ โอเคนะฮะ ควรรู้เรื่องเกี่ยวกับการรับประกันอุบัติเหตุนะครับ สิ่งแรกนะครับ กิฟฟารีนนะครับ จะมีการคุ้มครองนะครับ หรือการเป็นสมัครกิฟฟารีนตั้งแต่อายุ สิบห้า ปีขึ้นไปนะครับ จนถึงอายุ หกสิบห้า ปีนะครับ จะได้คุ้มครองนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หกสิบห้า ปีขึ้นไปนะครับอ่านะครับ จะได้คุ้มครองเพียงแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคเนาะนะครับ สมมุติว่าวันนี้ถ้าเราใช้สินค้ากิฟฟารีนนะครับ เดือนมกรานะครับ เราจะได้คุ้มครองในเดือนมีนา หรือเดือนถัดไป โอเคนะนะครับ ถ้าเราซื้อสินค้าใช้ในเดือนกุมภาเราจะได้คุ้มครองเดือนเมษานะครับ เมื่อไหร่ก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเราไม่ซื้อสินค้า สมมุติว่าเดือนมีนาคมไม่ซื้อสินค้า โอเคนะนะครับ พฤษภาคมเราจะไม่ได้การคุ้มครองตรงนี้นะครับ เมื่อไหร่ก็ได้เรากลับมาซื้อใหม่ เราก็ได้คุ้มครองเดือนมิถุนาแบบนี้นะครับ ประกันคุ้มครองจะเป็นเดือนถัดไปนะครับ ของเดือนถัดไปเนาะ นี่คือ ผลประโยชน์ของสมาชิก ผลประโยชน์ของทุกๆท่านนะครับ มีข้อมูลที่สงสัยหรือรายละเอียดตรงไหนนะครับ สอบถามได้ โอเคนะครับ โอเคนะฮะ วันนี้นะครับ ผมเองนะครับ อยากจะให้ทุกๆท่านนะครับ ได้เรียนรู้นะครับ ทำความเข้าใจนะครับว่าวันนี้ อ่าครับ วันนี้นะครับเราเองนะครับ ได้นำข้อมูลนะครับ หรือข้อมูลต่างๆครับของบริษัทนะครับ ให้ทุกๆท่านได้รู้ว่าเรามีนะครับผลประโยชน์อะไรบ้างเนาะนะครับ ยินดีนะครับให้ให้ข้อมูลนะครับ ยินดีแบ่งปันนะครับ สิ่งดีๆนะครับ และผลประโยชน์ตรงนี้นะครับ ทุกๆท่านจะได้จริงนะครับ ไม่มีการหลอกลวงของบริษัทนะครับ หรือนะครับ หรือท่านใดสงสัยนะครับ สามารถสอบถามได้นะครับ ทุกๆครั้งที่ใช้สินค้าหรือ product ของกิฟฟารีนนะครับ ทุกท่านสบายใจแล้วก็ ไม่ต้องกังวลใจนะครับว่านะครับทางเราเองนะครับที่จะดูแลนะครับหรือ ให้ข้อมูลต่างๆนะครับครบถ้วนนะครับหรือ สมาชิกท่านใดนะครับที่มี ข้อมูลนะครับที่มีรายละเอียดต่างๆที่ยังสงสัยประเด็นไหนนะครับสามารถสอบถามได้นะครับโอเคนะครับก็วันนี้นะครับผมเองนะครับอยากจะมาแบ่งปันนะครับสิ่งดีๆนะครับให้ความรู้นะครับว่าวันนี้เราสมัครกิฟฟารีนแล้วนะครับ เออเราได้อะไรบ้างนะครับเราสบายใจได้นะครับเป็นส่วนหนึ่งครอบครัวของกิฟฟารีนนะครับเนาะยินดีต้อนรับนะครับทุกๆท่านเลยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาก่อนนะครับไว้โอกาสหน้านะครับจะมาแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับทุกๆท่านได้ทราบนะครับว่า เรามีอะไรบ้างนะครับเรามีผลประโยชน์อะไรบ้างให้กับ สมาชิกที่ได้รับนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ